ที่พอโตมันก็จะบินว่อนไปมุ่นนี่ว่าโดนไฟดูดตายมั่งตกน้ำมั่ง
ก็เป็นห่วงมัน
ฟักสัก10 กว่าวันไม่มีเชื้อยามก็ขอก็ให้เขากินไป
เฮียครับอันเนี้ยผมเห็นตั้งแต่ตอนเข้ามาครับอันนี้คืออะไรครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวหรือเปล่าครับ
โอ้โหไม่ใช่ฮะอันนี้คือตั้งแต่ดั้งเดิมจริงๆเนี่ยมันมี นกบินมาแล้วเสร็จแล้วดั้งเดิมเลยนะ
ครับ
มีบินมาตัวหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ไปซื้อตัวเมียมา
ครับ
พออยู่ด้วยกันปุ๊บเนี่ยแล้วพอออกลูกออกหลานแต่ก็ตาย
มันออกเยอะขนาดนี้เลยฮะ
ไม่อันนี้เป็นหลาย generation แล้ว
โอ้โห
คือรุ่นแรกๆเนี่ย
ครับ
พอโตขึ้นเนี่ยเราปล่อยอิสระแรกๆปล่อยอิสระมันก็จะอยู่ในภายในโรงงานเนี่ยเพราะเนื้อที่ก็เกือบ100 ไร่ใช่ไหม
มันมาเองใช่ไหมฮะ
มันมาเองแต่แล้วเราไปซื้อตัวเมียมาให้อันนี้คือนกยูงอินเดียนะถ้านกยูงไทยเลี้ยงไม่ได้นะเป็นสัตว์สงวน
อืม
ซึ่งก็ไม่เข้าใจประเทศไทย
อ๋อ เออ
สัตว์สงวนแต่ไม่ให้เลี้ยง
เออ
<laughs> ที่พอโตมันก็จะบินว่อนไปมุ่นนี่ว่าโดนไฟดูดตายมั่งตกน้ำมั่ง
อืม ก็เป็นห่วงมัน
ไม่ใช่มันจนหมดแล้วแหละเหลือรุ่นสุดท้ายเหลือตัวเดียวเนี่ยเราเลยไปซื้อใหม่แล้วเลยทำก
โอ้โห
รงดีกว่าแล้วไม่ให้ไปข้างนอกไกล แล้วก็เวลาให้อาหารให้มันก็จะเชื่องอะนะก็ไม่ไปไหนแล้ว
อันนี้ลงทุนเยอะไหมครับเฮีย
ก็หมดไปหลายแสนนะ
โอ้โหเพื่อนกยุงนะฮะ
ไอ้กรงนี้ทำเอง อันนี้ทำเองกรงอันนี้เนี่ยเราออกแบบทำเองเนี่ยก็หมดประมาณ200,000
อ๋อ
กว่า
อืมมีงูไหมครับ
งูไม่เหลืองูกินหมดจากแรกๆเนี่ยมีแค่4 ตัวซื้อมาของคู่
ครับ อ่า
เสร็จแล้วก็เลยเพาะพันธุ์มาเรื่อยมันก็ฟักไข่ออกมาเองบ้าง
ก็ปล่อยมันตามธรรมชาติ
ปล่อยธรรมชาติแล้วเราก็ฟักซื้อตู้ฟักมาฟักช่วยฟักมันได้รุ่นหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห
ก็เลยไล่มาเรื่อยๆก็
สนุกเลยนะฮะ ซื้อตู้ฟักหมดเลยนะครับก็สนุก
ซื้อตู้ฟักมาเพราะไม่งั้นบางครั้งมันออกลูกแล้วมันออกไข่แล้วมันไม่ยอมฟักก็มี ก็เลยฟักเข้ามา
เอาไปกินได้ไหมครับไข่มัน
ไม่ ยามให้ยามกินคือไข่ ไม่ไข่ที่เป็นไข่ลมอ่ะ
โอ้กินได้เหรอ
มันจะมีไข่ลมนะว่าเวลาบางทีมันไข่มันเนี่ยมันไม่มีเชื้อ
อืม อืม ครับ
เราก็จะส่องดูเพราะฟักสัก10 กว่าวันไม่มีเชื้อยามก็ขอก็ให้เขากินไป
นอกจากทำผ้าแล้วก็ยังเพาะสัตว์ด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้มันเป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นสีสันนิดนึงนะว่าให้ดู
อ๋อเป็นบรรยากาศที่ดีนะให้กับพนักงานนะฮะ
เชื่องมากเวลาเดินเข้าไปนี่มันจะมา
ไหนเฮียลองเดินดูให้หน่อยนะครับมีอาหารนก เย้ย โอ้ สวยมากนะครับนกยูง มีสวนสัตว์ในโรงงาน เข้ากับยุครักโลกรักสัตว์เลยครับ เป็นโรงงานตัวอย่างเลยครับ
เนี่ยสังเกตข้างบนเราไม่ได้ตะข่ายขึงนะมันไม่บินหนี
อืม
แต่มีบ้างก็บางครั้งว่าแอบหนีไว้บ้างแต่เช้าๆมันก็กลับมาอีก
ไปเที่ยว วันนี้ไปเที่ยวใช่ไหมครับ แถวนี้มีสถานที่เที่ยวเยอะ